อ้าวสวัสดีค่ะ มาดูกันซิว่าวันนี้น้ำหวานอยู่ที่ไหน วันนี้นะคะน้ำหวานมาอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ห้องพักรีสอร์ทของเกาะช้างนะ อ่ะ นี่นะคะก็ วิวสไตล์สวยๆ สบายๆ เรียบง่ายนะคะ ผ้าม่านนี่วิวข้างนอกสวยมากๆเลยล่ะค่ะ นี่ก็จะเป็นทีวี เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้า นี่ก็จะเป็น ก็ดี นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ สวยมากๆ มีที่ปรับน้ำอุ่นด้วย โอเค มาทั้งทีนะคะ ทุกคนก็ต้องนึกถึงอะไรล่ะ ทุกคนจะต้องนึกถึงไข่คินเดอร์จอยใช่ไหมอ่ะ โอเค วันนี้น้ำหวานจะมารีวิวไข่คินเดอร์จอยนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าน้ำหวานจะมารีวิวไข่คินเดอร์จอยนะคะ ใครอยากรู้ ใครอยากเห็น อย่าลืมกดติดตามน้ำหวานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย